พบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเจียงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อี
นี่ คุณ
เออ ขำท่า
กรรมกร เอ้าท่าส่วนตัว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ท่าส่วนตัว
ปลอบใจ
นี่พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยวันนี้เรามาตรวจบ้านดาวเหินสวรรค์ใช่ป่ะ
อ่าใช่
อยากจะบอกว่า ลูกศิษย์ที่ทำดาวเหินสวรรค์
ครับ
ก็จะต้องมีช่องประตูเปิดใช่ไหมคะลุงทีนี้ช่องประตูเปิดเนี่ยเอาก็เลี่ยงไม่ได้บางคนเปิดที่ตะวันตกเฉียงใต้
อืม
ตกเย็นตกบ่าย
โอ้แดดส่อง
แดดส่องเข้ามาในช่วงทิศตะวันตกอย่างช่วงเช้าใครอยู่บ้านองศาพิเศษอย่างเงี้ยสมมติบ้านองศาพิเศษ6 SE เป็นช่องเปิดทิศตะวันออกอ่ะมันก็จะมีแสง
ครับ แสงเข้า
เข้า
ครับ
อาทิตย์ที่ห้องก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้เนี่ย เคยสังเกตไหม ว่าจริงๆแล้ว พระอาทิตย์ ในแต่ละฤดู มันขึ้นไม่ตรงกันนะคุณ
ใช่
ถูกครับ
อย่างช่วงหน้าหนาว เหมันตฤดู
ครับ
ตรงอย่างนี้เลยเรายังงงๆเลยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงตรงกรอบขนาดนี้
ครับ
เช้านี่ไม่เป็นอันนอนเลย พอผ่านไปช่วงนี้จะเป็นหน้าร้อน
หน้าร้อน หน้าฝน
หน้าฝน
หน้าฝนครับ
คุณ
เปลี่ยนอีก
มันไปทางนู่นมันเฉียง
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่เราเคยโดนเต็มๆอ่ะ
มันก็จะเบาลง
มันก็เบาลง
ครับ
ทีนี้เราก็เคยได้ยินลูกศิษย์น่ะเคยถามไงแบบต้องรู้ทิศเหนือใต้ออกตกแล้วได้ยินคำนี้ตลอดเลยว่า รู้จักทิศไหมบอกอ๋อรู้จักค่ะทิศตะวันออกก็
ดูพระอาทิตย์
คือที่ทิศตะวันออก
เออ
โผล่ขึ้นมาตอนเช้าเพราะฉะนั้นเวลาจะทำเคสอะไรให้ดูจากทิศตะวันออกก็จะรู้แล้วว่าหันหน้าไปที่ทิศตะวันออกปุ๊บข้างตรงข้ามก็ตะวันตกแล้วก็เหนือใต้
ใช่ ใช่
แต่จริงๆมันถูกหรือผิดคะลุงในทางฮวงจุ้ย เนี่ยที่เราจะต้องทำเคล็ดอะไรอย่างนี้กันนะคะ
คือจริงๆมันเป็นเบื้องต้นฮะ ของ
การประมาณค่าเนาะประมาณค่า
วิถีชีวิต ของชีวิต คือมันไม่ได้หลุดออกจากแนวทิศของตะวันออกหรอก แต่เพียงแต่ว่าจะเป็น
จ้ะ
แล้วเกิดในทางฮวงจุ้ยเราจะรู้ว่าในแต่ละทิศหลักทิศใหญ่เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3ทิศย่อยด้วยกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การเคลื่อนตัวของพระอาทิตย์เนี่ยมันเนื่องจากแกนโลกเอียง
อืม
เห็นไหมพอแกนโลกเอียง
มันมหัศจรรย์เนาะโลกเนี่ย
นะครับพอมันหมุนไปครบรอบมันหรืออย่าลืมว่าพอโลกเองก็หมุนรอบตัวเอง
คือใน360 วัน1 ปีใช่ไหม
พระอาทิตย์เอง พระอาทิตย์เองก็หมุนรอบตัวพระอาทิตย์เองด้วยแล้วมาหมุนอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
แล้วโลกเองก็ไปหมุนรอบดวงอาทิตย์อีกทีหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็มีมันเป็นทางหลักทางดาราศาสตร์แล้วว่า พระอาทิตย์เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นแบบตรงเป๊ะที่90องศาทุก
ค่ะ
อืม
วัน360อง365วันไม่ใช่
อืมอันนี้ต้องทำปรับความเข้าใจกัน
ใช่ มันก็จะมีการเคลื่อนแบบ ไปไปมามาอะไรเงี้ยแล้วแต่
อืม อืมอืม
มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ค่ะ
แต่คนนี้ในทางฮวงจุ้ยเองถ้าเรา ต้องการรู้ ตำแหน่งทิศทาง ที่ถูกกำหนดให้ชัดเจนเนี่ยมันก็ต้องมีเครื่องอุปกรณ์ในการช่วย
อืม
เพื่อความแน่ชัดว่าสิ่งที่เรากำหนดไว้หรือตามที่ครูบาอาจารย์กำหนดไว้เนี่ย
ครับ
ควรอยู่ในตำแหน่งไหน
ค่ะ
มันก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยก็คือต้องมีเข็มทิศ ไว้ช่วยเพื่อกำหนดทิศทางที่เหมาะสมที่ถูกต้องไว้ให้
อืม
ซึ่งทีมงานจะต้องใช้เข็มทิศนี้เพื่อความแน่นอน
ครับ
ครับ
ในการมาตรวจฮวงจุ้ยทุกครั้ง
ใช่
ใช่ใช่
และก็ทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ที่ท่านอาจารย์จะต้องใช้
ครับ
ในการไปตรวจฮวงจุ้ยสถานที่
ครับ
ดูกระทั่งว่าต้องดูทิศนี้มันมีอะไรในชัยภูมิ
ใช่ใช่
ภูเขาแม่น้ำลำธาร อะไรก็แล้วแต่
สิ่งที่คาด
ทีนี้เราก็บอกว่าโอเคแล้วทีมงานอ่ะ ใช้เข็มทิศตรวจฮวงจุ้ยยังไงโอ้ถือวิสาสะเปิดเลยนะ เราเรียกเข็มทิศที่เราใช้อยู่นะว่าเข็มทิศ60
60 มังกร
มังกร 60 Dragon
ทำไมถึงเรียก60มังกร
นี่ไงก็นับเดี๋ยว
อ๋อมี60ช่อง
ใช่ไหม
60 ทิศ
คือมันเป็นการแบ่
เนี่ย
งทิศย่อยไง
ครับ
แบ่งทิศย่อยออก
เนี่ย
ซึ่งในเป็นวิชาของท่านอาจารย์เป็นการแบ่งทิศย่อยเป็นเรียกเป็นประตูมังกร60ประตูมังกร
อืม อืม
เพื่อใช้ในการกำหนดอย่างเช่นกำหนดตำแหน่งของประตูหน้าด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง
เนี่ยคุณจะสังเกตว่า
รวมทั้งตำแหน่งถ้าเกิดใครเรียนฮวงจุ้ยท่านอาจารย์มาตั้งแต่10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ท่านคือบอกว่า ตำแหน่ง อัญมณีที่เป็นมังกรที่เป็นมงคลอย่างเงี้ย่
ใช
ก็ต้องดูจากตรงนี้ว่า
อ่า
เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยในตำแหน่งเหลืองอะไรเนี่ย ที่องศาเท่าไหร่ที่ถือว่าเป็น ตำแหน่งอัญมณีที่ควรจะขุดขึ้นมาเพื่อให้เกิดความเป็นมงคลอย่างเงี้ย
อืม
อย่างบอก90องศาปุ๊บมันจะเป็นมงคล
ใช่
พอเยื้องไปเป็น95เนี่ยจะเป็นอัปมงคลแล้ว
อัปมงคลใช่
นิดเดียวเอง
ใช่แล้วคุณรู้ป่ะถ้าไปที่70องศาจะเป็น อัปมงคลและมงคลคาบอยู่ในทิศเดียวกันนะจ๊
รวมกัน
อื
ะ
คาบเกี่ยวกัน
ม
เออ
ลูกผสมลูกผสม
นี่
ตอนนี้โดยปกติเนี่ยเวลาเราตั้งวางเคล็ดใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ท่านอาจารย์ ค่อนข้างจะกำหนดให้ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่า ถ้าโดยพื้นฐานทั่วไปก็ควรเป็นตำแหน่งที่ก็มีพลัง ในตำแหน่งองศานั้นๆโดยเฉพาะตำแหน่งที่มีราศีนึกออกไหม
อือฮึ ค่ะ
ในตำแหน่งที่มีราศีเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่องศานี่จะมีพลัง
อืม
นี่ของคุณแตงใช่ไหม
ครับ
นะมันจะมีพลังแต่คราวนี้ก็อย่าลืมว่าในบางวิชา
อืม
ตำแหน่งที่ท่านกำหนดไว้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งเฉพาะ
อืม อันนี้สวย
เพราะนั้นบางทีมันก็คืออาจจะไม่เป็นตรงกับตำแหน่งราศีจะเป็นตำแหน่งทิศที่หนึ่ง ทิศที่สามนึกออกไหมทิศที่หนึ่งที่
ครับ
อืม
สามถ้าเป็นทิศหลัก แล้วก็อาจจะเป็นทิศที่สอง ของทิศเฉียง
อ่า
อืม
เพราะว่าทิศหลัก ทิศที่สองเนี่ยคือตำแหน่งของราศีปีหนูกระต่ายม้า
อ่าฮะอ่าฮะ
ไก่อันนี้มันคือทิศหลักที่สอง
ค่ะ
ถ้าเป็นทิศเฉียงก็เป็นทิศเฉียงที่หนึ่งกับทิศเฉียงที่สามนี่ที่จะมีราศี
อ่า
นะเพราะฉะนั้นในบางวิชาท่านอาจารย์ก็จะมีกำหนดทิศ หลักที่เป็นทิศหลักย่อยที่หนึ่งหรือทิศหลักย่อยที่สามที่ว่าเป็นตำแหน่งมงคล
อืม
ค่ะ
หรือในบางวิชาของท่านอาจารย์ก็เป็น ทิศ ย่อยที่สองของทิศเฉียงที่เป็นมงคลอย่าง ก็เรียกว่าฟ้าดินบรรจบนี่ก็เป็นทิศย่อยที่สองของทิศเฉียง
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะทราบตรงนี้ได้คือเราต้องมีอุปกรณ์ประจำตัวไง
อืมเนี่ยคนละอัน
อืม
เป็นเครื่องมือประจำตัวเพื่อใช้ในการวัดว่า
คนละอันเลยเนี่ย ไหนของ
ถ้าท่านอาจารย์กำหนดว่าให้เป็นทิศนี้เนี่ยเราจะทราบได้อย่างไรก็ต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้
อืมนี่ของตาโต
ใช้ โดยเบื้องต้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็เรียกว่าเบื้องต้น บางท่านบอกว่าเราใช้โปรแกรมเข็มทิศในมือถือได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นได้นะแต่เป็นเบื้องต้นเท่านั้นแต่หรือว่าพอเป็นเบื้องต้นสำคัญก็คือว่า
เป็นเบื้องต้นเป็นเบื้องต้น อืม
พอบอกว่าเป็นทิศย่อยที่เท่าไหร่เนี่ย ในโปรแกรม Compass ในมือถือมันไม่ได้บอกไง
เออ
อ่าถูกต้อง
มันก็แค่แบบตัวเลข
นึกออกไหม มันบอกเป็นภาพรวมแบบ NE ก็ NE แบบกว้างๆ
ใช่ใช่
E ก็ E กว้างๆแต่ในของเข็มทิศฮวงจุ้ยนี่จะบอกว่า
ใช่
เหนือหนึ่ง เหนือสองเหนือสามอยู่ระหว่างองศาที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ครับ
อันนี้จะบอกชัดเจน
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยช่วยในการกำหนดทิศทางเมื่อเราต้องการตั้งวางเคล็ดพิเศษพิเศษ
อืม
มีความจำเป็นต้องมีใช้ไว้
มีกันทุกคนนะคะทีมงานเองก็มีกันต่างคน
ครับ
ใช่
ต่างต้องใช้เพราะว่าเราเองเนี่ยเราสมัยก่อนเคร่งมากถือว่าเข็มทิศของใครของมันเนี่ยจะเป็นพลัง
ของคนนั้น
ของคนนั้น
จริงจริงจริง
จริงไหมจริงไหมเออ
จริง เหมือนเวลาวัดทิศนะฮะ
แต่ก่อนนี่แตะเข็มทิศกันไม่ได้เลยนะ
ทิศเปลี่ยนเลย
เราก็หวงด้วยเราก็ไม่ให้ใครมาใช้เข็มทิศเรา
จริงจริงจริง แต่แต่ก่อนผมไม่รู้หรอกแต่พี่เขาบอกว่าเองเราเอาของพี่ไปดู
เออ
เราก็วัดคือพี่เขาได้ค่าหนึ่งเราจับเนี่ยค่าหนึ่ง
อืม
เออ
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการพิสูจน์ทราบอย่างหนึ่งรู้ไหม
เออว่าพลังไม่เหมือนกัน
ว่าพลังไม่เหมือนกันไง
แล้วก็ที่สำคัญเราเคย คุณแดงก็เคยเราเคยเข้าไปเหมือนจะไปวัดทิศในห้องเก็บของที่มันยินหยินจัดๆแล้วเคยเอาเข้าห้องน้ำด้วยครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่
เข็มทิศพังเลยอย่างของพี่รอนเนี่ยไปไหนละของพี่รอนเนี่ย
กลับแล้ว
กลับหน้ากลับหลังเอาไปใช้ผิดประเภทนะน่าจะตอนนั้นอยากจะไปวัดโถส้วมลุง
ใช่ ใช่ใช่
ทิศหัน
เอา เออไปทัดปุ๊บมันเข็ม
หมุน
มันตีเลย
ทิศ เนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่มัน
คือเข็มทิศในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มีชีวิตนะ
ค่ะ
บางคนไม่เข้าใจ นึกออกไหมเป็นอุปกรณ์ที่มีชีวิตเขาเรียกคู่กายของ
อืม
ปรมาจารย์
ถูก
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเขาถึงแบบเหมือนมีดคู่กายไง
อืม
ใช่ไหมคือบุคคลอื่นจะไปใช้อะลำบาก
ทำไมต้องปกป้องขนาดนี้
ตอนนี้เวลาคุณนำไปใช้เนี่ย
อืม
โดยปกติเนี่ยในพื้นที่ที่เป็นหยินมากๆที่คุณตาโตยกตัวอย่างเช่น ในห้องเก็บของที่แบบเป็นหยินจัดที่ปิดเอาไว้นาน
ค่ะ
หรือบ้านร้าง
ครับ
นะ หรือเข้าไปในสุสาน
อืม
หรือเข้าไปในห้องน้ำเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ ทีมเรามักไม่ค่อยอยากจะใช้เข็มทิศกันเท่าไหร่
ใช
อืม่
เพราะว่าเราเคยเจอประสบการณ์ว่าหนึ่งเข็มทิศเนี่ยบิดงอก็มี
เรา
ใช่ค่ะ
หมุนแบบไม่หยุดก็มี
ใช่ค่ะ
หรือแบบก็เรียกว่าเข็มตายอย่างที่คุณแตงบอก
ค้างเลย บางที บางทีมันลงต่ำไปเลยค้างไปเลย
คือเข็มตายเขาเรียกเข็มตายคือแบบมันไม่กระดิกเลยมันอยู่มันนิ่งๆเลย
เออ
อืม
อันนี้เรียกเจอพลังหยินอัปมงคล ทำให้เข็มทิศนี่แบบไม่มีการเคลื่อนทั้งที่เข็มทิศเนี่ย มันเป็นไปตามเขาเรียกว่าอะไรนะ
แรงโน้มถ่วง
สนามแม่เหล็กโลก
สนามแม่เหล็กโลกใช่ใช่
อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดไปอยู่ในพื้นที่อย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า ในทางศัพท์ทางฮวงจุ้ยเรียกนะแนวสุญญากาศแนวบอดอะไรอย่างเงี้ย
หรือ evil line อะไรก็แล้วแต่
evil line นั่นแหละ
ค่ะ
มันมีเพราะว่าในวิชาท่านอาจารย์ก็มีกำหนดไว้เหมือนกันว่า
อืม
บางองศาบางทิศทางถ้าอย่างเราไปวัดบ้านเนี่ย
ค่ะ
ถ้าองศามันอยู่ระหว่าง
สองทิศ
สองทิศเนี่ยก็เรียก evil line ละคือ
อืม
ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าบ้านนี้ควรจะเป็นทิศทางใดอันนี้นั่นถือว่า
ค่ะ
เป็นทิศทางที่ไม่มีพลังมงคล
อืม
ครับ
ค่ะไอ้จากประสบการณ์นะคะอย่างของตาโตเนี่ยจะมี รอย น้ำ
น้ำมันก๊าซ
น้ำมันที่อยู่ข้างในใช่แต่คือยังใช้ได้อยู่สาเหตุจากอะไรรู้ไหม
ที่หล่อเข็มทิศอยู่
จาก
วันหนึ่งก็คือไปวัด
อ๋อ
พื้นที่ที่หนึ่งที่มีความที่อาจารย์เรียกว่าเป็นเลือดมังกรอ่ะ
อืม
เป็นพื้นที่สีแดงแล้วมีความเป็นอัปมงพื้นที่แดงเหมือนเลือดมังกรหลั่งอ่ะ
พื้นดินแดง
ครับ
อันนี้จำได้ว่าข้ามต่างประเทศไปเลยแล้วก็คือถืออยู่ แล้วมันหล่นหน้าคว่ำยังไงไม่รู้ว่าคุณถืออย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่แบบ
เออ
เจ้าที่ที่นั่นอาจจะไม่ให้วัดตีไงเนี่ย
อ่าตี
ตีมือ่
นี่แน ป๊าบ
ตีมือใช่ไหม
คุณตาโตเนี่ยแต่ว่ายังสามารถใช้ได้อยู่นะแบบนี้เนี่ยมันก็คือ มีผล
คือเข็มทิศเนี่ยถ้าสมมติท่านที่มีอยู่แล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
มันไม่ค่อยหมุน
อืม
หรือว่าแบบมันอาจจะแบบนิ่งๆเนี่ย
นี่ยังหมุนอยู่เลย
มันซึมซึม
ท่านอาจารย์แนะนำว่าอันที่หนึ่งก็คือหนึ่งนำไปตากแดด
อันนี้เขาเรียกแหก
เออรับพลัง
อืม
กลางแจ้งท่านอาจารย์บอกให้ต้องไปรับพลังหยาง
หยางก่อน
ใช่ใช่
เยอะๆ คืออาจจะไม่ใช่แค่วันเดียวอาจต้องแบบ บ่อยๆอ่ะบ่อย
ครับ
อืม
ครั้งอ่ะ
ครับ
อันที่สองคือการวางเข็มทิศต้องวางแบบแนวนอน
ค่ะ
มันจะวางแบบแนวตั้งไม่ได้
อืม
นะเหมือนก็อย่างทีมงานนี่เวลานำไปใช้ใส่กระเป๋าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นแนวตั้งแต่ถึงเวลากลับบ้านเนี่ยต้องไปวาง
วาง
ลักษณะเป็นแนวนอน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าให้แบบเขาเรียกว่าให้เป็นไปตามแกนแม่เหล็กโลกเหนือใต้ให้ถูกต้อง
ถูก อืม
นะเพราะว่า
ค่ะ
จะได้รักษาเข็มทิศไว้นานๆนะเพราะว่าอย่างผมเองเวลาใช้เข็มทิศท่านอาจารย์ก็เตือนเสมอว่านัดอย่าลืมนะ
อืม
เก็บเข็มทิศให้ถูกต้องวางแนวนอนแล้วก็นำไปตากแดดบ่อยๆเข็มทิศจะได้ใช้ได้นานๆนั่นเป็นคำสั่งที่ท่านอาจารย์มักจะสั่งกับทีมงานไว้เสมอ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เรามาบอกเล่า 90 นะลูกศิษย์ FC ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
ครับ
นะพบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อืม
นี่ฉันชอบ
ฉันชอบ